พี่น้องครับ พี่น้องอยากฮู้บ่ว่าฉลามตัดขวดมาแบบนี้ ตัดมาเฮ็ดหยัง แล้วก็นะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดนะครับเด้อ ผู้ใดที่เจอปัญหานะครับ ใช้ไม้ไผ่แล้วมันถืกปลวกกิน ถืกมอดกินนะครับ มื้อนี้นะครับ มีคำตอบ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งตัวอย่างที่เฮ็ดไว้นะครับ มากกว่า 1 ปีนะครับ พวกที่สักไว้นำดินนะครับ ฝังไว้นำดินนะครับ ตอนนี้ก็ผุพังหักไปแล้ว ปลวกกินด้านล่าง แต่ว่าตรงที่เฮ็ดตอนนี้นะครับ ยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็สิใช้ไปอีกได้ 2-3 ปีเลยครับพี่น้อง ได้ยาวแฮงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขวดนะครับ เป็นขวดน้ำดื่มขนาดประมาณนี้นะครับ ขวดละ 10 บาทเนาะ บาดนี้เฮาตัดด้านปลายออกนะครับ แล้วก็เอาใส่จังซี่นะครับ เฮาจะใส่ของเฮ็ดความร้อนนะครับ แนวแท่งนะครับพี่น้องครับ นี่ค่อยๆ ลนนะครับ มันจะหดเข้าแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ ตัวนี้เฮาจะบ่ได้ใส่ไฟลนเหมือนเก่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้มันจะง่ายสะดวกพร้อมนะครับพี่น้อง มันเสมอกันนะครับ เขาจะหดโตเข้าเพื่อหุ้มนะครับพี่น้องครับ เพื่อหุ้มบ่ให้ปลวกนะครับกินได้ มอดกินได้นะครับ แล้วก็จะแน่นแฮงนะครับพี่น้องครับ อยู่โตได้เลย บาดอย่างที่สองครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะถูกตัดด้านก้น ด้านปลาย ด้านหัวเนาะ เอามาสุบกันบาดนี้ สุบแบบนี้นะครับ ให้เหลื่อมกันไว้ประมาณนะครับ จักหนึ่งข้อมือนะครับพี่น้องครับ เพราะขวดน้ำก็หาได้ง่ายเนาะ เฮาใส่แบบนี้ก็ได้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่นะครับ ตัวความร้อนนะครับพี่น้อง รัดเข้าไปอีกนะครับเด้อ นี่พี่น้อง เขาจะกอดกันไว้ เป็นหยังต้องเฮ็ดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ มันจะเป็นเหมือนเกล็ดปลาครับพี่น้องครับ ตัวนี้ใช้งานได้แบบยาวๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ มันจะอยู่ดีแฮงนะครับพี่น้อง บาดอันที่สามหรือขวดถัดๆ ไปก็จะเฮ็ดแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ก็จะซ้อนทับกันมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ
ถามว่า
ใส่ไม้เป็นหรือใส่ไม้ที่แห้งแล้วนะครับ จะดีนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ความถนัดเลยครับ สำหรับผม ผมใส่ทั้งไม้เป็น ไม้ที่แห้งนะครับ กะบ่มีปัญหาครับพี่น้อง นี่ เป็นหยังเฮาต้องลนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน เวลาเฮาฝังไว้แบบนี้นะครับพี่น้อง ตัวขวดที่แรกนะครับ มันจะมาอยู่ฮอด